แม่มีสิทธิ์อะไรมาออกความเห็นคะ
นี่แพลวเธอกล้าดีไงมาทำตัวแบบนี้กับแม่ฉัน ฉันจะหย่ากับเธอ
ไม่ว่าฉันจะทำอะไร คุณก็จะหย่ากับฉันอยู่แล้วสินะ
นี่แพลว
ไม่เป็นไร ในเมื่อการรักษาชีวิตคู่มันยากมาก ฉันก็ขอเสียมันไปดีกว่า เรามาหย่ากันเถอะ แบ่งสินสมรสให้เท่ากัน ทรัพย์สินที่มีร่วมกัน ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
นี่แก แกเข้ามาอยู่ในบ้านเนี้ยกี่ปี เงินแกหาได้เท่าไหร่ ลูกเต้าก็ไม่มี แล้วมีสิทธิ์อะไรมาขอแบ่งตั้งครึ่งหนึ่ง
ฉันให้เธอแค่25,000เท่านั้นแหละ ถ้าจะแบ่งสินสมรสให้เท่ากันมันเป็นไปไม่ได้ เซ็นซะสิ
ในเมื่อไร้เยื่อใยขนาดนี้ งั้นทรัพย์สินทั้งหมดของฉัน ฉันก็จะไม่แบ่งนายเหมือนกัน
เธอคิดว่าไอ้เงินแค่นั้นของเธอเนี่ยฉันอยากได้มันมาก เซ็นซะ
แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
นี่ คุณดีใจมากสินะที่ได้หย่าและแต่งตัวดูดีแบบเนี้ย
นับตั้งแต่วันที่หย่ามันก็เป็นวันที่ดีทั้งนั้นแหละ จะไม่ให้ฉันดีใจได้ไง
นั่นมันเป็นเพราะเธอยังไม่รู้ไงว่าต้องเสียอะไรไป ไหนๆเราก็หย่ากันแล้ว ฉันมีความจริงจะบอกให้เธอรู้ ที่บ้านของฉัน รื้อถอนแล้วก็ขายได้ตั้ง5 ล้าน
ในเมื่อเราหย่ากันแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่กลัวที่จะบอกคุณ ฉันถูกหวย150 ล้านบาท มันเป็นของฉันทั้งหมด
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่พวกคุณสองคนคุยลับหลังฉัน ว่าจะทำไงให้เงินรื้อขายบ้านเป็นของพวกคุณไป
นั่นมันเป็นทรัพย์สินร่วมกันของเรานะ เธอต้องแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่ง
ใช่
ไม่งั้นฉันจะจ้างทนายมาฟ้องเธอ
การแบ่งทรัพย์สินในสัญญาหย่าได้บอกไว้อย่างชัดเจน ด้วยความยินยอมของคุณเอง ชื่อที่คุณเซ็นเอง ทรัพย์สินได้แบ่งอย่างยุติธรรมแล้ว เป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะฟ้องชนะ
ที่รัก คุณลองคิดดูนะเห็นความสัมพันธ์ของเราที่แต่งงานกันมาหลายปีอะคุณช่วยแบ่งให้พวกเราเถอะนะ
ใช่ใช่
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน คุณลองคิดดูนะ ถ้าเมื่อก่อนคุณเคยทำกับข้าวให้ฉันหนึ่งมื้อ ฉันก็จะให้คุณ2.5 ล้าน แล้วถ้าคุณเคยล้างจานให้ฉันหนึ่งครั้ง ฉันก็จะให้คุณอีก2.5 ล้าน แต่ถ้าให้คิดแบบนี้แล้วเนี่ย เงินสักบาทคุณก็ไม่ได้ ขอบคุณในความเห็นแก่ตัวแล้วก็ความน่าเลือดของคุณนะ ที่ทำให้ฉันรักษาสมบัติของฉันไว้ได้